ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการเปิดแพ็คฟรีกันทุกคนหรือว่าทำการหาไอเทมเปิดแพ็คฟรีกันทุกคนหรือว่าแพ็คของ POTW หรือว่า Player of the Week แพ็คนี้เลยทุกคนหรือว่าเป็นผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์ของทีมชาติหรือฟุตบอลโลกนะครับเป็น POTW International Cup นั่นเองครับคนก็นำทัพโดยคีเลียนบับเบ้อิดิชาลิสันอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการเล่นอีเวนต์การเปิดฟรีของผมจะเปิดได้ใครกันบ้างก็มารับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย โอเคครับด้วยอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของการหาไอเทมการเปิดแพ็คฟรีทุกคนหรือว่าแพ็คของ Player of the Week แพ็คนี้นะครับคน ก็มีมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับตามนี้เลยครับคนนำทัพโดยเคลิยันเอ็มบัปเป้นะคนเตโอเฮอร์นันเดสนะครับริชาลิสันครับคนบูโน่เฟอร์นันเดสมาเตโอโควาซิชนะครับอันวาโรโมราตาวอเชคเชสนีเฟอร์นันเดสอันเดเวเรลอะไรประมาณนี้นะครับก็ทุกคนเปิดฟรีได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยครับผมหรือว่าเปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มาดูสำหรับส่วนของการเปิดฟรีของผมกันบ้างนะครับก็มาที่ส่วนของอีเวนต์เลยนะทุกคนกดมาที่อีเวนต์นะครับสำหรับการเปิดฟรีก็คือในส่วนของนี่เลยทุกคนทัวร์อีเวนต์ของ International Team นะครับทุกคนการแจกฟรีไอเทม Chance Deal นะครับหรือว่าการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนี่นะครับทุกคนก็กดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็รอโหลดสักครู่ทุกคน ก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับก็คือการเล่นกับบอทอีเวนต์นี้นะทุกคนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับก็ทุกคนไปเล่นกันแล้วเปิดฟรีได้ใครบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปผมขอข้ามไปตอนที่ผมเล่นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ Let's go โอเคผมก็ตอนนี้ผมการเล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคนนี่นะครับผมก็ได้แต้มครบจำนวนแล้วผมเลยก็ได้รับรางวัลใหญ่เทม Chance Deal เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ทุกคนเลยก็กดมากดรับในส่วนของของรางวัลกันก่อนทุกคนหรือว่าซองจดหมายกันก่อนนะครับในส่วนของไอเทม Chance Deal ทุกคนประมาณนี้นะครับและเมื่อรับเสร็จแล้วก็กลับไปที่ในส่วนของการเปิดแพ็กกันอีกเช่นเคยนะครับ มาครับทุกคน ก็เข้ามาที่ Player List ครับทุกคนแล้วก็นี่ทุกคนสำหรับการเปิดแพ็กฟรีนะผมหรือว่า POTW การเปิดฟรี1ครั้งนะครับอันนี้ก็ผมทำการเปิดไปแล้ว5ครั้งด้วยกันนะทุกคนหรือว่าการเปิดด้วยทองนะผมก็เปิดไปแล้ว5ครั้งด้วยกันนะครับ สำหรับอันนี้ก็มาทำการเปิดฟรีกัน1ครั้งนะทุกคนกด cancel ไป1ทีครับผมแล้วก็ กดซ้ายแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเช่นเคยนะทุกคนมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะได้ใครนะทุกคนนี่เลยนะครับ กดซ้ายแบบไม่ต้องคิดเลยเยอะทุกคน มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าการเปิดฟรีของผมจะได้ใครนะครับ มาทุกคนวนรอบอาจารย์หนึ่งรอบนะครับ ได้ใครครับทุกคนริชาร์ลิสันหรือบรูโน่ เฟอร์นันเดส มาทุกคน แล้ว 5 ดาวด้วยครับ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ แล้วเสื้อโปรตุเกสแบบนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับทุกคนเชโด นี่ครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับทุกคน เชถือว่าได้อยู่แล้วคนสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสมาตำแหน่งของปีกขวา RWF นะคนเป็นปีกขวาของทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ปกติก็จะมาตำแหน่งของกองกลางไม่ว่าจะเป็น CMF หรือ AMF นะทุกคนแต่ว่าเวอร์ชันนี้มาตำแหน่งของปีกขวาหรือว่า RWF เลยนะครับ ก็ทุกคนเปิดฟรีได้ใครกันบ้างหรือว่าเปิดได้ใครกันเลยบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าทุกคนเปิดฟรีได้ใครกันบ้างนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย